สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับ เอ้ยนพฤทธิ์บายแอคพอลโลนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมสวนผักปลอดสารพิษนะครับ ที่อำเภอบางเลนนะครับ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ อันนี้เป็นแปลงผักนะครับ ที่อยู่ในสวนนะครับ จะสวยมากครับ ที่นี่คือจะเป็นแปลงปลอดสารพิษจริงๆนะครับ ก็คือจะใช้ คือจึงโรงเรือนที่เห็นเนี่ยเป็นโรงเรือนอันใหม่ล่าสุดจริงๆเขาไม่ได้ใช้โรงเรือนนะครับ เป็นผักสมุน เป็นผักสลัดนะครับ ที่ปลูก เป็นผักในฤดูหนาวนะครับ แต่ปลูกที่บ้านเรานะครับ เราจะควบคุมนะ ก็ที่มาในวันนี้ก็คือจะ กลับไป adapt ใช้กับที่บ้านนะครับ ว่า อย่างเรานี่จะทำผักปลอดสารพิษ หรือทำข้าวปลอดสารพิษได้ยังไงนะครับ ก็ติดตามนะ วันนี้ก็มาขอความรู้เขาที่นี่นะครับ เดี๋ยววันหลังอาจจะได้มาใหม่นะครับ แล้วขอบคุณเพื่อนขนุนด้วยครับ เห็นไหมครับ ก็นี่คือผัก คือผักก็น่ากินมากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันนึงครับ เป็นผักสีครับ เป็นคลอโรฟิลแบบนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่า คลอโรฟิลจริงๆแล้วก็มีสีแดงด้วย ไม่ใช่มีเฉพาะสีเขียว ดูครับ อันนี้ก็น่าจะอายุประมาณสัก3 สัปดาห์ ก็ผักค่อนข้างน่ากินครับ ใช่ไหมครับว่าใต้ใบบาท ผมเคยเห็นแต่ผักสลัดที่ปลูกในไฮโดรโปนิกนะครับ แต่เพิ่งเคยเห็นผักที่ปลูกผักสลัดที่ปลูกในดินนะครับ ครั้งแรกวันนี้นะครับ ก็นั่นคือเพื่อนขนุนนะครับ ที่อุตส่าห์บอกผม <laughs> มาวันนี้ ก็เดี๋ยว จะไปดูต่อครับว่าจะมีอะไรต่อครับ
สุกค่ะ
นี่แปลงที่เตรียมตัวตัด
แล้วก็ รอตืดเห็นไหมมันจะมาพร้อมหญ้า
นี่พี่ใหม่กำลังอธิบาย
หมายถึงว่าพอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ใหม่นะครับ และเพื่อนขนุนนะครับ ที่พานักบินอวกาศเบิร์ดนะครับ ได้มาเยี่ยมชม ฟาร์มตัวอย่างของผมนะครับ ที่จังหวัดบางเลนนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ เอาไว้ให้คนเป็นทางเลือกในการศึกษาในการเพาะปลูกกันเองนะครับ สวัสดีครับ